ไม่เริ่มวันนี้จะเริ่มวันไหน ท้ายที่สุดอยู่ที่ตัวพี่เอง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ลุยค่ะพี่ๆทำได้ค่ะ ต้นไม้ที่โตช้า มีเด็กคนหนึ่งชื่อพี่สมอง ชื่อแปลกหน่อยแต่ใครๆก็เรียกแบบนั้น เพราะเจ้าตัวมักพูดเสมอว่า สมองพี่ไม่ค่อยดี จำช้ากว่าคนอื่น เขาอ่านรอบเดียวรู้เรื่อง พี่อ่านสิบรอบยังงงอยู่เลย พี่สมองเรียนอยู่ปีสุดท้ายของมหาวิทยาลัย อีกแค่ไม่กี่เดือนก็จะต้องสอบจบ แต่ทุกครั้งที่หยิบหนังสือขึ้นมา หัวใจก็เต้นแรงกว่าเนื้อหาในเล่ม เพราะมันเต็มไปด้วยความกลัว กลัวว่าจะจำไม่ได้ กลัวว่าจะสอบไม่ผ่าน กลัวว่าจะกลายเป็นคนเดียวที่เดินช้ากว่าคนอื่น แต่วันหนึ่ง ขณะที่พี่สมองนั่งอ่านหนังสืออยู่ใต้ต้นไม้หลังคณะ ลมเย็นๆพัดมาพร้อมเสียงคุณลุงภารโรงเดินมารดน้ำต้นไม้ ลุงเห็นพี่สมองนั่งเครียดอยู่ เลยพูดขึ้นว่า หนูรู้ไหม ต้นไม้นี่ปลูกมาสามปีแล้ว กว่าจะสูงเท่าที่เห็น ลุงรดน้ำทุกวัน แต่ก็โตช้ามาก พี่สมองยิ้มบางๆ แล้วตอบกลับว่า สงสัยมันคงไม่แข็งแรงมั้งคะลุง ลุงหัวเราะแล้วพูดว่า ไม่ใช่หรอก หนูรู้ไหมว่าต้นไม้ที่โตช้า เขาจะใช้เวลาปลูกรากก่อน เขาต้องให้รากมันยึดดินให้แน่น เพราะถ้ารากยังอ่อน ต่อให้โตเร็วก็ล้มง่าย แต่ถ้ารากแน่น ต่อให้พายุแรงแค่ไหน เขาก็ยืนได้คำพูดนั้นเหมือนมีใครเปิดไฟในใจพี่สมอง เพราะแท้จริงแล้ว การจำช้าหรือเรียนช้า ไม่ได้แปลว่าโง่ แต่มันคือการปักรากความเข้าใจให้แน่นก่อนจะเติบโตต่างหาก หลังจากวันนั้นพี่สมองเริ่มอ่านหนังสือแบบไม่บังคับตัวเอง วันละนิด วันละหน่อย แต่ต่อเนื่อง เขาเริ่มเขียนโน้ตด้วยคำของตัวเอง เริ่มสอนตัวเองเหมือนเป็นครู เริ่มทบทวนด้วยรอยยิ้มแทนความเครียด บางวันก็ยังจำไม่ได้ บางวันก็ท้อ แต่ทุกครั้งที่ท้อเขาจะนึกถึงคำของลุง ต้นไม้โตช้าแต่รากเขาแข็งแรง จนถึงวันสอบ พี่สมองยังไม่มั่นใจเลยว่าจะทำได้ดีไหม แต่เขาทำเต็มที่ เขาไม่ยอมหนี ไม่ยอมปล่อยมือจากความพยายาม ผลสอบออกมา เขาผ่าน ไม่ใช่เพราะจำเก่งที่สุด แต่เพราะไม่ยอมแพ้แม้จะช้าที่สุด วันนั้นพี่สมองเดินกลับไปหาลุงภารโรง ยกมือไหว้พร้อมยิ้มกว้างแล้วพูดว่า ลุงคะ ต้นไม้ที่โตช้าน่ะ ตอนนี้มันออกดอกแล้วค่ะ ข้อคิดของเรื่อง อย่าดูถูกตัวเองเพราะเราใช้เวลามากกว่าคนอื่น เพราะทุกวินาทีที่เราใช้กับความพยายาม มันไม่ได้หายไปไหน มันกลายเป็นรากที่จะทำให้เราไม่ล้มง่ายในวันข้างหน้า จำไว้ว่า คนที่เรียนรู้ช้าอาจเป็นคนที่เข้าใจได้ลึกที่สุด และคนที่ล้มเหลวช้า อาจเป็นคนที่ยืนได้นานที่สุด ลุยค่ะพี่ๆทำได้ค่ะ